สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทาดีเซลนะฮะ อันนี้ลูกค้ายิงตรงมาจากจังหวัดอยุธยานะฮะ แจ้งอาการเบื้องต้นรถเร่งไม่ขึ้นนะฮะ คลัตช์เหมือนหนืดๆนะฮะอืดๆเคยซ่อมเปลี่ยนยกคลัตช์มาแล้วนะแล้วก็ซ่อมหัวฉีดมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถเป็นอะไรกันบ้างนะมาลองขับกันดูว่า เบื้องต้นนะฮะ รถไปแต่เสียงนะครับ รถไปแต่เสียงคืออาการตอนนี้คลัตช์ไหม้ไปแล้ว เบื้องต้นนะเดี๋ยวยกเกียร์ดูก่อนนะ ยกเกียร์ดู ข้างในไปแล้วก็เช็คเบรกฮะ มาดูปั๊มคลัตช์นะเพิ่งเปลี่ยน ดันอยู่แค่เนี้ยแล้วดูมันดูดเข้า
ดันแล้วเดือดขึ้นคืน
โอเค อันนี้ยกลงมานะก็คือประเด็นหลักๆเลย ซีลรั่วนะน้ำมันรั่วตรงนี้ น้ำมันรั่ว ไหม้หมดเลยผ้าคลัตช์ จานผ้าอันนี้เดี๋ยวเอาไปปรับ อันนี้ก็หลังจาก ซ่อมซีลหน้าแป้นมาแล้วนะอันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนชุดซีลนะแล้วก็มีเดี๋ยวจะเปลี่ยนแม่ปั๊มคลัตช์บนนะผ้าคลัตช์ จานกดแล้วก็เอาไฟวีนไปปรับหน้ามาใหม่นะ โอเคเดี๋ยวจะยกขึ้นไปใส่เลย เบื้องต้นยกคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอามาดูโค้ดในกล่องโค้ดในกล่องไม่มีนะครับโน อันนี้ก็เรามาดูทะเบียนหัวฉีดนะฮะลูกค้าเคยซ่อมหัวฉีดมาแล้วเดี๋ยวจะทำการจูนลงระบบหัวฉีดให้ใหม่นะฮะ อันนี้ลงเสร็จเรียบร้อยฮะ เลขหัวฉีดตรงกันนะ อันนี้หลังจาก ลงทะเบียนหัวฉีดเสร็จแล้วนะดูอุณหภูมิได้ที่มาเทสหัวฉีดกันนะ อ้าว อันนี้ลูกค้าซ่อมหัวฉีดมาแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะอันนี้คืออัปเดตให้เข้ากับกล่อง ECU หนึ่ง ต้นที่สองนะ ฟังเสียง เงียบนะต้นที่สาม เงียบนะต้นที่สี่ ฟังเสียงเดี๋ยวเครื่องจะเงียบลง โอเคลงทะเบียนรถฉีดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองขับดูนะว่าการเร่งไม่ขึ้นหายไหมนะ หลังจากแก้ระบบคลัตช์แล้วนะ อัตราการเร่งดีกว่าเดิมนะ วิ่งได้เป็นร้อยทีนี้ ไม่ต้องกลัวนะ อ๋อ วิ่งได้เป็นร้อยนะจากตอนแรกวิ่งไม่ออกนะ โอเคอันนี้ก็พร้อมลงโปรแกรม ลงทะเบียนหัวฉีดใหม่นะพร้อมเทสนะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะก็จะมีแก้ระบบคลัตช์นะรถวิ่งไม่ออกนะทำชุดคลัตช์ใหม่นะแล้วก็ซีลหน้าเกียร์รั่วนะทำให้คลัตช์ลื่นนะ แล้วก็แก้บูชหูแหนบหลัง บูชสึก เรียบร้อยอันนี้ รถก็ทรงก็จะขึ้นมาอีกหน่อย นี่นะฮะ จบสวยๆเนี่ย สำหรับท่านไหนนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ